รีวิวสั้นๆนะครับผมจบไป 1 คันนะครับกับ Honda City นะครับผม 1.5 ออโต้ปี 2019 เดิมๆ ลูกค้าบอกอืดนะฮะกินน้ำมันนะครับผมเคยใส่ท่อมานะฮะ ทำการใส่ท่อเดิมครับใส่ท่อเดิมวิ่งกว่านะครับ มีลูกค้าใส่ท่อเดิมมาแล้ว เดินท่อมานี่วิ่งไม่ได้เลยนะครับอยู่ที่สูตรท่อแต่ละร้านด้วยนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่เดิมๆมันทำได้เลยนะฮะ หลังทำอัตราการเร่งดีขึ้นนะฮะหายอืดไม่รอรอบนะครับผม รีแมพนะฮะ ไม่มีไฟโชว์นะครับลูกเครื่องนะฮะ เพิ่มกำลังให้รถนะฮะอัตราการเร่งดีขึ้นคันเร่งเบาเท้านะฮะ นี่นะฮะ จะประมาณนี้ วิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ แรงแซงทันใจ มั่นใจนะฮะ หายอืดไม่รอรอบ ไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์ จัดให้จบมีการนอกสถานที่ไปหาลูกค้าได้นะครับผม ตามสไตล์ช่างวัดนะฮะราคาย่อมเยา สนใจทักมาคุยได้ครับ ช่างวัดขอบคุณครับ